สวัสดีนะครับ เช้าวันพฤหัสที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ครับบรรยากาศก็เป็นอย่าง งัวโค้ง เป็น เป็นไห่กันหกพัน เป็นต่อกันเนี่ย หกพันนะสัน วันนี้พ่อได้แบ่งกันอยู่นะครับวันนี้นะครับคุณนะครับ ส่งกันแล้วนะ เออตัวละเจ็ดพันนะสัน สิบ สิบห้าสองตัวนะครับ สาวหน่อยนะครับ สาวน้อยสายพัฒนานะครับ อันนี้ราคาในห้อยให้กันนะครับ ซื้อกันนะครับพ่อค้าซื้อกันนะครับ เจ็ดพันกว่านะครับ สูงร้อยสามห้าบวกนะครับ สาวน้อยสูงร้อยสามห้านะครับ ร้อยสามสิบร้อยสามห้านะครับ นะครับไล่ขึ้นรถไปเลยเจ็ดพันตัวละตัวละเจ็ดพันกว่า คู่นั้นสิบห้ามันนะครับ
หัวตัวเมา อีเลยอีเลยสร้างเจ็ด
เวียดนามซื้อชะโลเล่หลายนะครับมันนี้นะครับเวียดนามซื้อชะโลเล่หลายอยู่นะครับ อ้วนๆใหญ่ๆไปเบิ่งนะเลย ว่าเขาสนามว่าหลายนะครับ โอ้ ได้กันนะครับ อืมอัน ร้อยนี่ร้อยนี่เพิ่นซื้อกันอีกแล้วนะครับร้อยนี่ เจ็ดพันแปดพันเจ็ดพันแปดพันนะครับ ในห้อยซื้อกันครับ นะครับ โอ้นะครับ จ้อยๆนี่เด้ ใหญ่ๆร้อยเนื้อมื้อนี้สูงร้อยสี่สิบบวกหมื่นสองนะครับ นะครับขาดนะครับนี่ หมื่นสองสองร้อยนะครับหมื่นสองสองร้อย มื้อนี้มีกัดอยู่ด้วยนะ โอ้กัดก็มีนะครับ ครับ กัดสวยๆมีเลยครับ ร้อยนี่ แม่ลูกลูกแม่ กัดแม่นไหมครับเนี่ย ค่าจักบาทนะครับกัน หมื่นแปดแม่ลูกลูกแม่นะครับ เปิดไปหมื่นแปด สิบแปดสิบแปดนะครับสิบแปดสิบแปดนะครับหมื่นแปด แม่ลูกนะครับ เอาแม่ลูกแม่สี่เดือนว่านะครับ ครับดำดีนะครับผิวดีนะครับ อันอันนั้นก็แม่นครับ อันอันนี้จะบาทครับนี่
อันนี้เก้าพัน
เก้าพันนะครับกัดมันเปิดไว้เก้าพันนะครับเอาตัวเมียนะครับ กัดตัวเมียนะครับเมื่อมื่อนี้ไม่ได้เบิ่งอยู่ เอา นะครับสูงร้อยสิบห้านะครับร้อยสิบห้าบวกนะครับ เอาครับ มันกัดอยู่ เอามันต่อราคากันอยู่ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
สามศูนย์เจ็ดศูนย์
สามศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับสนใจโทรมาสอบถามกันนะครับเอามันนี้มีมีตัวแม่เด้นะครับกัดนะครับ ปกติสิมีตัวท้ายตลาดสิมีตัวผู้นะครับ ร้อยขุนนะครับ อันนี้มีตัวแม่ร้อยเลี้ยงนะครับ นะ นี่นะครับ เบิ่งนะครับ แม่ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยนะครับแม่ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยนะครับ หมื่นกับเจ็ดร้อยนะครับสูงเกือบร้อยสี่สิบนะครับ ขาย ขายแล้วก็แล้ว ผลมาแล้วก็คุณน้ำมือเนี่ย ครับ จบกันแล้วนะครับ หมื่นกับเจ็ดร้อยนะครับ ปิดนะไล่เสือโอ้ยอ่อนแห้งมือ อ่อนแห้งมือนี้นะอ่อนโอ้ย
อันเอาพันยังไม่ได้
โอ้ยเนี่ย
ไงแม่เจ
ร้อยสี่สิบนะ โค้งนะ โอ้หมื่นกับเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
โอ
อัน้ตะกี้สี่พันเลยมาขายดอกแบบ
<laughs> นะนะครับ หมื่นกับเจ็ดร้อย ครับ เอาเอา ครับ แม่ใหญ่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
เอาสองมือเด้อเอาไว้ไว้มือ มือมือไป เอาเอาไปเลย
เอาทั้งคู่นั่นน่ะ
อ๋อตัวเดียว พอดีครั้งแล้วพอดีเต็มเต็มหมดแล้ว
เต็มรถ อืม
สองพันห้า เลย
อืม
ตัวไปได้ไงไป ไป
สองหมื่น อ้วนเนี่ยว่าอ้วนเนี่ยพ่อไปได้นะครับเศร้าสองครับเศร้าสอง ใหญ่ๆนะครับร้อยสี่สิบห้านะครับ สาวน้อยร้อยเลี้ยงกับหมื่นสามหมื่นห้านะครับ หมื่นสามหมื่นห้านะครับสูงร้อยสามสิบบวกนะครับครับหมื่นสามหมื่นห้าอ่อนคือเก่านะครับ เดี๋ยวมัน ครับ แม่ลูกลูกตัวเมียแม่ลูกลูกตัวเมียสูงร้อยสี่สิบปีดอกนะครับนมสีนมสวยนะครับ อยากจะบาทนะครับแบบนี้
เปิดไปเศร้าหนึ่ง
สองหมื่นนะครับแม่ลูกสองหมื่น ครับ ลูกประมาณสองตัวนะครับ ครับ แม่ลูกสองหมื่นนะครับ ต่อได้อยู่นะครับ แม่ลูกลูกลูกงามนี่นะครับโตดีอยู่นะครับ ครับ <laughs> สองหมื่นนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสองหก
ศูนย์เจ็ดสองหกนะสนใจโทรมาสอบถามเรื่องนะครับ ครับคมครับแค่ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยนะครับแม่ลูกนะครับ โอ้ยมื้อนี้ราคาอ่อนแม่ลูกลูกตัวผู้
หมื่นแปดพันห้าร้อย
หมื่นแปดพันห้าร้อยแม่ลูกตัวผู้นะครับแม่สาวครับ ลูกเบิ่งส่งแล้วเบิ่งหน้าแล้วลูกแรกนะครับ สิบแปดห้าร้อยนะแม่ลูกตัวผู้นะครับ ครับนมสีนมสวยครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้าแต่ร้อยห้านะร้อยครับร้อยสี่สิบห้าบวกครับ ยาวนะครับ ลูกแรก นะครับ
สิบแปดห้าร้อย
สิบแปดห้าร้อยนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามสามเก้า
สามสามเก้า
ศูนย์สี่หกสอง
ศูนย์สี่หกสองนะสนใจโทรมาสอบถาม เครื่องดำอมนะครับตัวผู้ อืมนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยนี่แล้วนะ แม่ลูกสิบแปดนะครับ สิบแปดห้าร้อยนะครับ โอ้มันนี้ค่อนข้างจะนิ่งนะครับเบาบางนะครับวันนี้นะครับ เบาบางเบาบางเอาทางผุนมีชาวบ้านมาซื้องัวนะนะครับ มองได้ขายก็ได้ขายมอง บ่ได้ขายก็บ่ได้ขายนะครับมื้อนี้ครับ โอ้ราคาอ่อนนะครับเนื้อมื้อนี้งัวเนื้อราคาอ่อนนะงัวจอยอ่อนแห้งนะครับมื้อนี้นะครับ ครับ บางคน นะครับทีมงานเวียดนามมุกดาหารน่ะเขาอยู่นะครับ ทีมงานเวียดนามมุกดาหารเขานะครับ เต็มทีมมือนี้นะครับคุณนะ มันสื่องัวงามกันมานะครับ สื่องัวงามกันตัวนี้นะครับ ออกอยู่นะครับ เหล่แม่ลูกสองหมื่นหามนะ ถือยังตอดไม่เลยนะ สาวหามัน มื้อนี้นิ่งนะครับ เงียบนะครับมื้อนี้นะครับ เวียดนามซื้อหลายอยู่นะครับ